โอ้เก่ง นักข่าวยังเข้ายากเลย <coughs> ทีนี้คำถามก็คือว่าแล้วที่หน้าฝนทำไมไม่อยู่ทำนาที่บ้านล่ะครับ ก็ไม่รู้จะทำนาไปทำไมเพราะว่า ขายข้าวไปก็ขาดทุน นี่คือคำตอบนะฮะผมมองว่านี่คือคำตอบที่รัฐบาลเองควรจะถามแล้วให้ได้คำตอบเพื่อที่จะบอกว่าทำไมถึงยังมีการชุมนุมอยู่ เขาเรียกร้องการยุบสภาถูกไหมครับ เพราะเขาเชื่อว่า ถ้ายุบสภาแล้วชีวิตเขาจะดีขึ้น คุณเสถียรอาจจะบอกว่าเขาอาจจะอยากได้คุณทักษิณกลับมา แต่หลายคนก็เชื่อว่าคุณทักษิณไม่กลับมา แต่ถ้าไม่ยุบสภาแล้วชีวิตเขาดีขึ้นเขาจะเรียกร้องการยุบสภาอยู่ไหมครับ อันนี้รัฐบาลต้องตอบนะฮะอันนี้ในมุมผู้ชุมนุมนะครับนี่คือที่ผมพูดในมุมผู้ชุมนุมส่วนหนึ่งทีนี้ ถ้ามาดูในมุมของแกนนำ ชัดเจนครับอย่างที่เพื่อนผมบอกเสถียรบอกว่าแกนนำเนี่ยมีความหลากหลายมาก ถ้าวันหนึ่งเรานั่งคุยกับแกนนำ 4-5 คนเนี่ยเชื่อได้เลยว่าเราจะไม่ได้มติของแกนนำ
ได้ห้ามติ
ได้5มติของแกนนำ ซึ่งพอไปเขียนปุ๊บก็ไอหมอนี่ก็แกนนำไอหมอนี่ก็แกนนำ แล้วตกลงอะไรคือมติของแกนนำนะฮะผมเคยไปคุยกับคุณหมอเหวง ซึ่งผมเชื่อว่าเป็นคนที่คุยแล้วน่าจะได้มติของแกนนำมากที่สุด <coughs> ว่า อะไรคือมติของแกนนำครับหมอ เป็นการตัดสินใจรวมหมู่ไม่น้อยกว่า7คน ตัดสินใจรวมหมู่ไม่น้อยกว่า7คนแต่ที่เข้าไปในห้องตู้คอนเทนเนอร์น่ะ30คน นะครับ <coughs> นี่ผมเลยมองว่าจริงๆแล้วหลายๆอย่างมันมีปัญหาเพราะว่าพอมีมติของแกนนำคุณณัฐวุฒิขึ้นมาแถลงบนเวทีอันนั้นคือชัดเจนแต่ยุทธวิธีย่อยต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา การที่แกนนำที่นำมวลชนมาจากต่างจังหวัดกลุ่มหนึ่งจะไปคุยกับมวลชนของเขาอีกอย่างหนึ่งหลังจากที่แกนนำบนเวทีใหญ่บนเวทีกลางมีมติเอาไปอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันเป็นไปได้ เสมอ นะครับ การที่ แกนนำบางคนจะไปเดิน อยู่แถวโรงพยาบาลแล้วก็พาคนบุกเข้าไปมันก็เป็นไปได้เสมอ ถูกไหมที่อันนี้ไม่ได้ตำหนิใครนะฮะที่พูดนี่เพราะว่าเพื่อจะให้เห็นว่าปัญหาของความไม่เป็นเอกภาพเนี่ยมันทำให้เกิด จุดนี้ขึ้น การชุมนุมทุกการชุมนุมไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นนปช. ขออภัยครับผมไม่ใช้คำว่าเสื้อเหลืองเสื้อแดงนะครับผมไม่อยากให้คนในที่นี้ไม่มีใครใส่เสื้อเหลืองเสื้อแดงเดินไปข้างนอกได้ ผมว่ามันควรจะใส่ได้ทุกสีณวันนี้นะฮะถ้าอยากให้จบ ไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นนปชเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการชุมนุมคือความชอบธรรม แม้แต่การชุมนุมของนปชคราวนี้ที่ผมว่าทุกคนคุยกันแต่ต้นเนี่ยปัญหาก็คือว่า ใครจะมีความชอบธรรมกว่ากันระหว่างรัฐบาลกับนปช รัฐบาลเคยเสียความชอบธรรมนะครับ เคยนปชเสียความชอบธรรมไหมตอนบุกโรงพยาบาลจุฬา เสียความชอบธรรม ยิงกันปัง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 คนตายเยอะแล้ว พอไฟไหม้ เสียความชอบธรรม ทั้งที่ตายก่อนนะ เพราะฉะนั้นปัญหาคือว่า ปัญหาของแกนนำคือว่าพอไม่เป็นเอกภาพแล้วมันมีจุดที่ทำให้เสียความชอบธรรม มองแบบนี้นะ เป็นมุมมองของผมนะครับ ทีนี้ ต้องพยายามย้ำเรื่องนี้ผมก็รู้ว่าในนี้ไม่รู้ว่ามีใครอยู่บ้างนะฮะ ใส่เสื้อสีอะไรกันมาบ้างก็ไม่รู้เหมือนกันทีนี้ ผมอยากจะพูดสิ่งที่จะก้าวต่อไปในอนาคตมากกว่าอย่างที่คุณเสถียรพูดว่า จริงๆแล้วเราอยากให้ปัญหามันจบเราอยากให้สมานฉันท์เราอยากให้ปรองดองทุกคนอยากจะปรองดองทุกคนอยากอยู่ใน สังคมที่ดี ผมเคยขึ้น Facebook วันที่นายกประกาศโรดแมพว่าเราใกล้จะได้เห็นยิ้มสยามอีกครั้งหนึ่งแล้ว แต่เราก็ไม่ได้เห็นผมเชื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนักข่าวทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้มาทำข่าวแล้ว อยากจะให้จุดจบเนี่ยมันจบด้วยสันติวิธี แต่พวกเราทำไม่ได้นะครับพวกเรากลายเป็นว่าพวกเรา มานั่งเสียใจแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเราทำไม่ได้เราทำไม่สำเร็จเรากระจอกว่ะ เราไม่มีปัญญาที่จะช่วยบ้านเมืองได้ทั้งที่พวกเรา มีโทรทัศน์อยู่ในมือมีวิทยุอยู่ในมือมีหนังสือพิมพ์อยู่ในมือ ก็ มันก็ต้องตั้งคำถามกลับไปว่า แล้วเรายังอยากจะให้ปรองดองกันอยู่หรือเปล่า ถ้าอยากให้ปรองดองก็ทำให้ข้าวมันได้ราคา ถ้าอยากให้ปรองดองก็ทำให้เงื่อนไขต่างๆในการที่คนออกมาเรียกร้องไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นนปช มันหมดไป นะครับผมว่าจริงๆแล้ว บ้านเมืองไม่ควรจะต้องมา มีปัญหาแบบนี้ เพียงแค่เพราะ คนไม่กี่คนทะเลาะกัน บทเรียนของการชุมนุมที่ผ่านมาอย่างที่ เสถียรบอกจริงๆผมคุยกันมาเยอะฮะ ตั้งแต่ ปิดสนามบิน เราเห็นว่าโอ้โหแม่งประเทศไทยทำได้ขนาดนี้เนาะ ปิดสนามบินนานาชาติปิดสนามบิน2สนามบิน แล้วตกใจตั้งแต่ยึดทำเนียบรัฐบาลแล้วถูกไหมฮะ มาถึงเมษาสงกรานต์ปีที่แล้ว โอ้โหน่ากลัวมาก แต่ยังไม่ใส่เสื้อเกราะ มาเมษาพฤษภาปีนี้ใส่เสื้อเกราะ นะครับที่ผมมองว่าทำไมเรายิ่งแก้ปัญหาแล้วมันยิ่งปัญหามันยิ่งรุนแรงขึ้น มันต้องมีคำตอบนะฮะที่สังคมต้องร่วมหาตอบว่าทำไมทุกคนโล่งใจวันที่19 20 พฤษภาที่ผ่านมาผมว่ามีคนไทยส่วนหนึ่งและเป็นส่วนใหญ่โล่งใจว่ามันจบลงสักทีหนึ่ง แต่ในมุมมองของผมผมว่าผมหนักใจ ว่ามันมีภาระข้างหน้ารออยู่อีกมาก และจะหนักกว่าเดิม เพราะว่าต้นตอของปัญหาทุกอย่างมันไม่เคยถูกแก้ไขเลย